วัสดีครับพี่น้อง ถึงงานแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับ อั่งเปา ลำเพลิน Official นะครับ กลับมาแล้ว มากันแป๊บหนึ่งมาพี่น้อง อันนี้สิพามาเบิ่งครับกองถ่ายอิหยังป๊าดคือมีทีมกล้องทีมจออิหยังกองถ่าย
บอกพี่โจแล้วค่ะว่าจะต้องช่วยโปรโมท
ในการกองถ่ายหยังนี่
เพิ่นสิมาถ่ายหนัง
ถ่ายหนังเหรอ เป็นหนังสั้นเหรอ
มาค่ะ เพราะว่ามาเล่น
ตอนแรกไหนบอกจะไปนครพนมพ่อโจ
ฮะ
มาแล้ววะ
เฮ้ยโจเลาหอบเลาหอบสาดกับผ้าห่มฮอดไสล่ะบุ
คุยแล้วค่ะ มือขึ้นกับบอกอีกรอบแบบนี้
ตอนแรกบอกจะไปนครพนมก็ไปกลับมาอยู่
อ
ตามบ่ทันล่ะตอื
เอา
ม
นนี้
เขาบอกว่าจะมาหาเสี่ยนนท์
เหรอ
เออ
แต่ปานนี้ข่อยเข้าบ้านบ่ได้อยู่
โอเคครับพี่น้องสำหรับที่นี่ก็ฝากไว้ที่แค่นี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวรอดูผลงานน้องๆครับผม
อันนี้เขามาถ่ายอะไรถ่ายหนังเหรอ
ถ่ายหนังสั้นค่ะพอดีว่าเป็น
ถอ๋อ
ถ่ายหนังสั้น
เอ่อราชภัฏครบรอบหนึ่งร้อยปี เขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากทำ
ครับ ครับ
โปรเจกต์เหมือนโปรโมทราชภัฏสารคาม
อ๋อ ราชภัฏสารคามบ้านข้อยตั่วหนิ
เออก็เลยมีหนังสั้นค่ะบัดืที่นี่ในเรื่องนี่ก็เลยแบบว่าพระเอกพานางเอกมาเบิ่งหมอลำมีเกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้านเฮาเราก็เลยขอให้พ่อโจช่วยเล่นเป็นพ่อพระเอก
อ ม อื ม เอ้า วันนี้พ่อโจมาไหมนี่
มาตัว
มา
บ่มาได้จั่งใด
ป๊าดมื้อนี้เลาสิหอบสาดหอบผ้าห่มมาพี้แล้วติ
บ่รู้กันตอนแรกบอกนครอยู่ก็นครพนมผมก็ยังงงอยู่ดูนครพนมเมื่อคืนอยู่
มื้อเช้าข้อย cover เลาเดะมื้อเช้านี้
หรือว่า
อา
บุรีรัมย์
ต้องไลน์ถามอีกรอบ
ข้อยว่าสิแล่นอยู่แยกไฟแดงข้อยบ่พ้อไฟแดงมื้อเช้านี้ อ๋อ เป็นหนังสั้นของมหาวิทยาลัยไอ้ราชภัฏขอนสารคาม
สามสิบนาทีไม่สั้นนะ
ฮะ
สามสิบนาทีไม่สั้นเลย
มันก็สั้นอยู่สามสิบนาทีมันก็สั้นนั่นล่ะ
โล่งกับชั่วโมงเนาะ
คันสั้นกว่านี้ก็เฮ็ดคลิปสั้นคือแม่โจล่ะซั้นห้าวิ
ห้านาทีสิบห้านาทีแต่มันสั้นอยู่
คลิปสั้น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้
ป๊า ดเป็นทีมงานกองถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับพี่น้อง มีคอสตง costume เสร็จสรรพ เป็นอั่น คือ เป็นคือจั่งอั่นเฮ็ดอยู่ในในหนังเนาะแบบกองถ่ายแล้วมาใส่รถขี่รถสองแถวมาหลังร้านเนาะ
แมนแมน เออ
เฮ็ดคือจั่งอยู่ในหนังให้
คือว่ะค่ะ
คือครับ
เนี่ยมีมีหอดแวว
อันนี้เอาลงช่องไหนครับ channel ไหนครับ
ของราชภัฏเลยค่ะ
ของ อ๋อ ของช่องราชภัฏเลยเปล่าครับ
ใช่เขาก็คงจะลงเพจมหาลัยลง
อืม
เราก็เหมือนเวลาที่มี
เฝ้าอยู่นี่แหล้วเนี่ยมีแต่เอาะแต่แอะเนาะ
สวัสดีค่ะ
หัวก็ลงรถมาว่างหั้นนี่
สวัสดีครับ อันนี้เฮ็ดอิหยังกันเนาะครับเนี่ย
หนึ่งของยันหน่อย
เขาเจ้าถ่าย เขาเจ้ามาถ่ายหนัง
พ่อแม่นจ้ามาเบิ่งหมอ ลำแต่ว่าย่านหนาบ่เต็ม
อ๋อหน้าบ่เต็มก็เลยมาแต่งหน้าอยู่หลังร้านหมอลำเลย
ใช่ค่ะ
เห็นใส่เสื้อราชภัฏสารคาม
อืม
ใช่ค่ะพอดีทำหนังสั้นค่ะ
ใช่
อ๋อเฮ็ด
ทำหนังสั้นของราชภัฏค่ะ
อ๋อ หนังสั้นติดตามได้ทางใดครับเนี่ย
หนังสั้น
ติดตามได้ทางเพจ แล้วก็ YouTube ของทางราชภัฏมหาสารคาม แล้วก็ทางช่องมาดามเพียสค่ะ
อืม
มาดามเพียส
นี่ค่ะเจ้าของช่อง
มาดามเพียส
ถ่ายอยู่หลังร้านสาวน้อยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อันนี้คุณครูบ่ครับ
คุณครูค่ะ พอดีว่าในเรื่องอะค่ะ เขาอยากให้โชว์แบบว่าวัฒนธรรมอีสานด้วยมีกลองยาวมวยไทย แล้วก็
อา
หมอลำบัดนี้หมอลำก็เลยให้พี่โจแบบว่าเล่นเป็นพ่อพระเอกค่ะบัดนี้มื้อนี้พระเอกก็เลยสิว่า
ว้ายพ่อใหญ่โจเป็นพ่อพญา
อยากอ้างนางเอกว่าพ่อฉันเป็นเจ้าของวงหมอลำเด้
อ๋อ
ก็เลยจะพาน้องนางเอกมาม่วนหน้าห้าง
ไสบัดนี้นางเอกครับบัดนี้
ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ นางเอกไปเข้าห้องน้ำอยู่ ไสบัดนี้พระเอก ฮะ
พระเอกมีสามคนนี้
ม
พ่อโจมาอยู่บ่พ่อนนท์
ีพระเอกมาสามคน
บ่ได้ทักถามเลาเลย
คือว่าสิไปนครพนมอิหยัง
มีเราคือสิบ่ลืมนัดข่อยดอกเด้อถ้าไม่มาพี่เล่นเป็นพี่โจให้หน่อยนะ
ยังวะ ปื๊ย จัง คิดฮอดสมัยเรียนเนาะ ขาดเรียนดู๋ดู๋ แต่ว่าคันครูสวยขนาดนี้ข้อยสิไปโรงเรียนตั้งแต่ตีสามเลย
อ้าว อ๋อ เว้าเป็นตาหน่ายแท้
ไปดู เดี๋ยวจะขออนุญาตให้น้องๆ ไปดู location ได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ไปเบิ่งเลยครับ จัดไปเลย
ยางไปเลยลูก อยากได้หมองใดกะ
อย่าเจ้าอย่าย่างมั่วเด้อ กะเทยลากเข้าล็อกเดะ
มันก็มีแต่กระเทยค่ะ
เอานั่นล่ะเทศ
เอ้า กะเทยกับกะเทยลากเข้ากันก็บ่ยากเดะล่ะ บ่มื้อนั้นติไปเบิ่งประถมเขาก็ยังลากกันไป
วาเลนไทน์เดย์
กะเทยกับกะเทย
กล้องได้ใช้งานแล้ว
แล้วข้อยสอบไปบ่เป็นเลยว่าครูงามหลาย
จั่งซั้นแหล้ว เสี่ยนนท์เบิ่งเปยัง เสี่ยนนท์ถึงกับ
คุณครูผู้งามคักอีหลีปะ
เสี่ยนนท์ถึงกับไปไม่เป็นมาเจอคุณครู
เป็นคนสารคามค่ะติดตาม
โดยกำเนิดแม่นลูกครึ่งบ่ครับ
กลางกองถ่าย
เป็นลูกครึ่งค่ะ สารคามอุบล
อ๋อ โอ้
โอ้
นึกว่าแต่ลูกครึ่งแบบฝรั่งอิหยัง
คือข้อยเลยลูกครึ่งสารคามวาปี
เอา
อืม
ว่าปีพอที่เดียวกัน
สารคามวาปี
ป๊าด ออนซอนคุณครู
อ๋อ แต่งหน้าเฮ็ดผมกันเองเลย
ทำเองทุกอย่างค่ะเพราะงบน้อย
อ๋อ คันให้หมอลำแต่งก็สิเป็นอีกสไตล์หนึ่งเดะ
แต่เรียโซเนาะ อหย่างก็จ้ะ
คันให้หมอลำแต่งก็สิอีกสไตล์หนึ่ง
กะสิออกมาเต็ม
ก็สิหนา
แต่เป็นหมอลำไหมนี่
ไม่แต่งธรรมดา
แต่ว่าขึ้นแรงนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นไฟ
รอรอ
รองพื้นอยู่ไหน
อันนี้ขึ้นร้านบ่หรือ หรือจั่งใด
ว่าได้ขึ้นหรอกจ้ะอยู่
ถ้าจะอยู่ข้างล่างบ่ครับ
แต่ว่าก็มีแบบว่าไปหนาหานจ้ะ
อ๋อ เป็นหน้าร้านซื่อซื่อ
ฮัลโหล
แล้ว
อื
ป๊าดออนซอนเลยข้อย
ม เสี่ยนนท์เลาเว้าบ่ออกเลยคุณครูสวยหลาย
ธรรมดาข้อยปากกะแบปากกะแบปากปลาแดกเดะ แต่ว่าหั้น
เออ มื้อนี้ปากบ่ออกเลย
อันนี้แบบ
ไปว่าเป็นเล่นวะ
สวยเกินไหม
สวย สวยถึงกับปากสวยถึงกับปากไม่ออกเลยเหรอ
เคยเกิน
เกินคาดไหม
เออ
ขึ้นเลยแคบช็อกวะนี่
ป๊า ด
แทบช็อก
สิขอเฮ็ดคอนเทนต์คลิปสั้นก็จักอิคิดบ่ออกเลยตอนนี้
เออ
คือไปเบิร์นวะ
ตื้อไปเบิดเลย ธรรมดานี่ศอกคนนี่ยกให้ข้อยเดะ
มื้อนี้ location ดีครับ อยู่กลางทุ่งนาอากาศ
ชิลมากเลยค่ะ
ดี มื้อ มื้อเจ้ามาตอนแลงมันเลยอากาศดีซื่อซื่อลองมาหว่างเที่ยงคือข้อยเบิ่ง ร้อนว่าซั้น หาหม้องนอนพู้นล่ะ นอนอยู่ข้างเมรุพู้นล่ะมื้อคืนนี้
เอาฝากพี่น้องติดตามครับราชภัฏ
นัดพี่โจไว้หกโมง
อ๋อ หกโมงแลง
ค่ะ
หกโมงแล้วเนี่ย
ประมาณหก
ตอนนี้
เลาก็สิมาหกทุ่ม
อีเลีย
ล้อเล่น
เลิศ
อันนี้ได้ confirm กับเราไปครับนี่
confirm แล้วนะคะ ล่าสุดคือเมื่อคืน
คุยกัน
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
แสดงว่าบ่ลืมดอก
โอเค ถ้าเมื่อคืนโอเค
อืม
เพราะว่าเกียร์ก็ถามอยู่ว่าให้พี่แต่งตัวยังไงเข้าฉากอะไรเงี้ย
ครับ
เกียร์คงไม่ลืมมั้งคะ
ครับ
เพราะว่าเกียร์ว่าเจอกันค่ะคนสวย
โอ๊ย
อืมบึ้งแต่ปานนี้เรายังเข้าบ้านบ่ได้อยู่เด้เออ
เลาสวยอยู่แต่ว่าข้อยบ่ค่อยอินกับเลาเท่าใด
เออเออหอบสาดยางอ้อมบ้านอยู่
แต่บ่คือเจ้า เออ
เมียว่าให้เข้าบ้านบ่จ้า
เมียบ่ให้เข้าบ้าน คอนเทนต์เดียวหากินเบิดมื้อบ่สองมื้อแล้วติ
อืมโอ้แต่ว่าดีเด้
บ่ หอบแต่สาดกับหมอนกับผ้าห่มซื่อซื่อเนี่ยนะ
คอนเทนต์ดีเด้ไปดีเด้
ฉันก็ลองหอบเบิ่งมื้อเช้านี่เกือบเข้าเซเว่นแล้วมื้อเช้านี่แม่น
ที่
ว่าข่อยคนเบิ่ง800,000กว่าแหม
แม่นบ่
เออ
เจ้าก็หอบคือกันบ่
หอบ ลงรถได้แล่นเลย
ลงรถแล้วยัง
เดี๋ยวข้อยสิไปเดี๋ยวมื้อแลง เอ้อ มื้ออื่นเช้าก็สิหอบอยู่ อั่น กลางไฟแดงมื้ออื่นเช้า เอาไฟแดงใหญ่ใหญ่ก่อนมันจั่งสุด
ที่
แม่น ต้องเอาไฟแดงใหญ่ใหญ่
พี่แซมสวัสดี
แล้ว
แล้วพัดลมน้อยเราไป
แซมแซมมาเบิ่งนี่เร็วเร็ว
เอาพี่น้องเบิ่งภาพไปครับบ่ทันได้มีหยังอธิบายหลายดอก
เร็วเร็ว มาเบิ่งคุณครู
เบิ่งภาพเอา
ให้ภาพมันบรรยายบ่
มานี่
มานี่มานี่
สอนวิชาสุข
อันนี้นี่เอาพ่อพญาเพิ่มบ่เอาเอาพ่อเพิ่มบ่นี่ นี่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 เอาพ่อนี่พ่อ พ่อแซม
สวัสดีครับ
แม่น
ฉากเด่น
ฮะ
ฉากเด่นมีหัวเราะ
บ่แม่นคายอ้อคนละคนละทีม อันนี้เพิ่นถ่ายหนังสั้นของราชภัฏมหาสารคามบ้านเรา
ศึกษานี่นักศึกษา
พี่พี่เปาอั่น
ครับ
ฝากถือจากเขาเนี่ยอั่นขออนุญาตคุณเดี๋ยว พี่เบนดีกว่าเดี๋ยวแคปหน้าจอให้หน่อยเด้อ
มา
อา
คุณครูขอถ่ายรูปนั้นรูปนี้ครับ
มันมืดปะค่ะ ให้ออกไปข้างนอก
ได้อยู่ครับ
นั่น
เงินนะเงินนะ
นั่นๆได้ถ่ายรูป
คุณครูเหมือน
ให้เอิ้นคุณครูเถาะ
หนึ่งสองสามรูปหนึ่งครับรูปหนึ่งหนึ่งสองสามอืมเอ้ยเกลียดหนังสันโทษนั่นนะ
ลองส่งให้พี่เพชรสารัตน์ดูค่ะ
เบอร์แสดงว่ามีอย่างเงี้ยเพียรฝากเงี้ยเพียรน้ำเด้อ
บอมี่จ้า
เขาเจ้าเป็นทีมถ่ายเขาเจ้าก็สิรู้จักกันเบิดล่ะเนาะ
พี่ชายกับ
มีฮอดไฟเนาะ ป๊าด
ฝากพี่น้องครับวันที่สิบแปดนี้ครับกลุ่มปิด
โอ้อับบ่ไป
นึกว่าอันนี้ นึกว่าน้ำเพชรสตูดิโอมาถ่าย MV อิหยังซั้นดอก
นำเพชรสตูดิโอกลับมา
เออนึกว่าแต่
แม่นเพราะว่าเลามักทีมเลาก็ใส่เสื้อดำซี้ล่ะ
มีกับก้อยเนาะ เพราะว่าวันที่ยี่สิบนี่ปล่อยเพลงก้อยเด้
อืม
หากคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น
แม่น
แม่น
นะครับฝากพี่น้องน้ำแล้วก็สิบแปด
เพราะว่านี่
ขอถ่าย
นี่ครับ
บ่ได้
พี่ๆด้วยนะคะ
พี่ไรอัน
ได้ครับ
นะครับพี่ไรอัน
บ่ได้เห็นน้ำเพชรโดนแล้ว
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทบัตรที่เดอะแม็กได้เลยครับหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟน
ถ่ายย้อนแสงเห็นอยู่บ่
ปล่อยวันไหนนะพอพอนนท์เพลงยี่สิบ
เพลงยี่สิบ
อ่า
กลุ่มปิดสิบแปด
เอาละพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับบ่รบกวนน้องๆแล้ว
ขายออกยี่สิบแปด
ไปอยี่แปดสิงหา
พ้อกัน ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดสิพาไปเบิ่งเบื้องหลังมื้อแลงพ้อกันใหม่ครับ